แถลงการณ์ฉบับที่ 4 เรื่องยกธงแดงในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ด้วยคณะทำงานด้านวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์น้ำและการประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนภัยจากอุทกภัยและดินถล่มจังหวัดสงขลา ได้แจ้งประสานให้เทศบาลนครหาดใหญ่ ยกธงแดง เตือนภัยให้แก่พี่น้องประชาชนภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ทั่วทุกเขต เนื่องจากมีมวลน้ำจากนอกพื้นที่จำนวนมาก ได้ไหลเข้าสู่ทั้งคลองอู่ตะเภาและคลองหวะ ตั้งแต่ต้นน้ำและกลางน้ำส่งผลให้คลองหวะ คลองอู่ตะเภา และคลองระบายน้ำที่หนึ่งได้เอ่อล้นอาจจะเข้าท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ โดยให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ให้อพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของและเตรียมเข้าอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย จึงขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ข่าวสาร จากเทศบาลนครหาดใหญ่อย่างใกล้ชิด สามารถสอบถามข้อมูลสภาพอากาศและข้อมูลต่างๆ ได้ทางสถานีวิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ศูนย์วิทยุกุญชร 074 2000028 สายด่วนกุญชร 074 200,000 ตลอด 24 ชั่วโมง Facebook เทศบาลนครหาดใหญ่ Line @หาดใหญ่ซิตี้และเว็บไซต์ www.hadyaicity.go.th ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลนครหาดใหญ่